ว่า นานเรือ
นี่ MV11 นี่มานะครับ มือหนึ่งเช่นเดียวกัน นี่ครับดูสภาพ ข้างซ้าย คู่นี้เป็นไซส์ 275 ครับ 43 275 มือหนึ่งป้ายห้อยนะครับ นี่ สภาพ 100% สวยมากครับ นี่ ส้นเท้า